ฉันอยากถามคำถามถึงทุกท่านเลยนะคะตอนนี้สถานการณ์ชายแดนภาคใต้เนี่ยใครก็ได้นะคะที่อาจจะช่วยตอบคำถามนี้ว่า เราไปเที่ยวกันได้หรือยัง
สถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยถ้าเรามองจากสื่อนะครับที่ปรากฏอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเห็นว่า
ค่ะ
มันเป็นพื้นที่ที่อันตรายแล้วก็ บางคนจะให้ลูกให้หลานไปเนี่ย ไปวิจัยไปอะไรก็กลัวนะครับแต่ผมเรียนว่าพวกเราซึ่งอยู่ในพื้นที่เนี่ยจริงอยู่ก็อาจจะอึดอัดใจกับสถานการณ์บ้างนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนที่เมื่อไปแล้วไม่ว่าจะมาจากต่างพื้นที่ก็ตามนะครับ เมื่อ เร็วๆนี้นะครับเมื่อ 4-5 วันที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศนะครับได้เชิญทูตนะครับจากประเทศในแถบเอเชียแล้วก็ตะวันออกกลางบางส่วนนะครับ
ค่ะ
ไปที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมอยากสะท้อนคำพูดของเขาเกือบทุกคนพูดตรงกันว่า ก่อนที่เขามาเนี่ยเขามีฟีลลิ่งหรือมีความคิด
ค่ะ
ต่อจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปในทางที่ค่อนข้างจะ เลวร้ายนะครับ
ค่ะ ท่านก็เลยคิดว่ายังไปเที่ยวได้แล้ว
แต่ว่า ใช่ครับแต่ว่าเมื่อไปสัมผัสจริงๆแล้วเขา ได้อยู่ที่นั่น 2-3 วันเขาก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เขาก็ไปไหนมาไหนได้ ตามปกติแล้วก็ประชาชนยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ ค่ะ
พบเด็กๆก็โบกไม้โบกมืออะไรต่างๆนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาดูในรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะคะ
อันนี้ก็เป็นภาพแบบนั้นนะครับ
ค่ะ ไม่ทราบท่านอื่นอยากจะแสดงความคิดเห็นไหมคะ
ครับในส่วนตรงนี้เท่าที่ ในฐานะที่ว่าดูแลพี่น้องเพื่อนครูอยู่ในนราธิวาสเนี่ย ก็ถ้าถามว่าไปเที่ยวได้แล้วอย่างนี้เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่ นะครับแต่สำหรับคนในพื้นที่ที่พวกเราอยู่มานานเนี่ยพวกเราเริ่มการเรียนรู้ถึง สถานการณ์แล้วก็เรียนรู้ถึงสภาวะคล้ายๆว่าสภาวะสงครามที่เป็นอยู่เนี่ยพวกเราก็เรียนรู้อยู่นะครับว่าวิธีการอย่างไรที่ทำให้ เมื่อเดินทางหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเนี่ยจะเกิดความปลอดภัยสถิติที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องของเราที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เมื่อเข้าไปในพื้นที่แล้วเนี่ย น้อยนักครับที่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิด
ค่ะ
การประทุษร้าย อาชญากรรมอะไรต่างๆไม่มีครับ
คำถามนี้อาจจะเหมือนเราได้เกริ่นๆกันนะคะแต่ว่าอยากขอให้คุณฟาติเมาะ ในฐานะหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงคนหนึ่งนะคะช่วยเล่าให้ในเวทีของเรารวมทั้งท่านผู้ชมเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้น
ตั้งแต่เหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ยนะคะตั้งแต่ปี 47 4 มกราเนี่ยก็สูญเสีย พี่นะคะทั้งหมด 4 คนนะคะจนล่าสุดเนี่ยวันที่ เดือนมีนาที่ผ่านมานะคะก็สูญเสียพี่สาวไปก็เกือบจะเป็นศพที่ 5 ค่ะเพราะว่าพี่อีกคนนึงเนี่ยบาดเจ็บ
ค่ะ
ค่ะไม่อย่างนั้นก็ถือว่าเป็นการสูญเสียที่คนที่ 5 ไปเหมือนกันแล้วก็ คือสภาพ
จับใครได้ไหม
จับใครไม่ได้ค่ะ จับใครไม่ได้ ในพื้นที่เราก็มีทหารมีเจ้าหน้าที่อยู่ในพื้นที่เต็มนะคะทุกพื้นที่แต่ก็ไม่สามารถจับคนร้ายได้
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงขออนุญาตพูดถึงสภาพความเป็นอยู่นิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ว่าจริงๆแล้ว คือมันเป็นภาพที่น่าเจ็บปวดนะคะที่เวลา เรานอนบ้านกลางคืนเนี่ยค่ะ
อือฮึ
คุณลองนึกถึงครอบครัวที่มีแต่เด็กเล็กๆที่อยู่ในบ้านกำพร้า14 คนนะคะหลานเนี่ยต้องกำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่นะคะแล้วก็พอกลางคืนเนี่ยเราต้องมานอนเรียงกันเป็นแถวที่บ้านโดยมีพ่อเนี่ยอายุ70 กว่าแล้วค่ะ ต้องเป็นเวรยามให้ในตอนกลางคืนพ่อบอกว่าไม่อยากสูญเสียใครไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยพูดถึงตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้หลายๆคนบอกว่าสถานการณ์ดีขึ้นแต่สำหรับครอบครัวเราเราไม่ได้บอกว่าสถานการณ์ดีขึ้นเลยเพราะเราอยู่อย่างหวาดระแวงหวาดกลัวมาตลอดเราสั่งพี่น้องเราที่เหลืออยู่ว่าถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ตัวหมอเองไม่ได้ลืมตาขึ้นมาดูโลกเพราะเราไม่รู้ว่าใครคือรายต่อไปสำหรับคนที่บ้านฝากดูแลลูกหลานที่บ้านแทนเราด้วยเพราะอย่างน้อยเรารู้สึกว่า คนที่มีชีวิตอยู่คนที่เหลืออยู่ยังต้องการความปลอดภัยทุกคนที่บ้านสั่งแบบนี้ทุกๆวันแล้วเราก็รู้สึกว่า บางครั้งวิกฤตมันก็เป็นโอกาสทำให้เรารู้สึกว่าเรารักครอบครัวมากขึ้นเราก็บอกที่บ้านว่าพ่อหนูรักพ่อนะแม่หนูรักแม่นะทุกวันนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตอยู่ได้ดูแลท่านหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะอาจารย์ในฐานะที่สังคมไทยก็เห็นภาพของคุณครูโรงเรียนซึ่งก็สะเทือนใจกันมาตลอดนะคะวันนี้อาจารย์อยากเล่าอะไรเพิ่มเติมให้กับสังคมไทยเพิ่มค่ะ
คือสิ่งที่พวกเรา ประสบอยู่ในขณะนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า พี่น้องไทยมุสลิมของเราเนี่ย จะต้องหวาดกลัวทั้งสองฝ่ายคือทั้งกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ แล้วก็ต้องหวาดกลัวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยแต่ในขณะเดียวกันพวกผมที่เป็นไทยพุทธเนี่ยเรากลัวด้านเดียว
อืม
นะครับคือเรากลัวผู้ก่อความไม่สงบเพียงด้านเดียว
ค่ะ
เพราะนั้นความเป็นอยู่ของพี่น้องไทยมุสลิมกับไทยพุทธเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันตรงนี้แต่ในขณะเดียวกันการประทุษร้ายจากผู้ก่อการร้ายหรือว่าผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะกระทำกับพี่น้องไทยพุทธที่เป็นส่วนใหญ่ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ของรัฐเองก็จะต้องหามาตรการว่าจะทำอย่างไรที่จะให้เกิดความปลอดภัยทั้งพี่น้องไทยพุทธพี่น้องไทยมุสลิมขึ้นให้ได้นะครับในจุดนี้ครับ
ซึ่งคุณครูก็อดทนกันมากนะคะ
ครับ
ยังอยู่ดูแลเด็กๆกันมาตลอด
ครับก็ต้องใช้ชีวิตที่พยายามคือหมายความว่าต้องเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าจุดใดบ้างจากบ้านไปถึงสถานที่ทำงานถึงที่โรงเรียนเนี่ยสถานที่ใดบ้างที่จะต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับการปฏิบัติตนการเรียนรู้ตรงนี้ก็ 4-5 ปีตรงนี้ก็คุณครู ผมคิดว่า 90% นะครับว่าสามารถที่จะเรียนรู้จากเหตุการณ์ตรงนี้ได้ครับ
ค่ะคราวนี้เขาบอกว่าคน 80% นะคะที่ยังดูไม่ค่อยเข้าใจกฎหมายพิเศษคือกฎอัยการศึกกับพระราชกำหนดฉุกเฉินเนี่ยค่ะท่านพลตรีจำลองจะลองอธิบายสั้นๆได้ไหมคะว่า กฎหมายสองฉบับเนี่ยมันสรุปว่ายังไงแล้วก็ทำไมเราจึงจำเป็นต้องใช้
กฎหมายทุกฉบับเนี่ยนะครับที่ออกขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก่อนจะเป็นการประกาศเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าพื้นที่นั้นเนี่ยมักจะเกิดเหตุ และก็อาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนจึงประกาศนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆก็ประกาศ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ในการประกาศเนี่ยจริงๆก็เพื่อให้ เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถดูแลพี่น้องประชาชนได้ง่ายขึ้นนะครับและการปฏิบัติต่างๆการเชิญตัวสอบถามผู้สงสัยต่างๆมีความสะดวก ต่อการดำเนินการนะครับ และนอกจากนั้นบางครั้งบางโอกาสก็อาจจะมีการห้าม การออกนอกเคหสถานบ้างอะไรบ้างในกรณีที่มีความจำเป็นนะครับ แต่ทั้งนั้นนี้นะก็คือก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความปลอดภัยมากขึ้นจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นนะครับ มิได้ว่าทำไปเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยคือเมื่อประกาศแล้วทหารเนี่ยจะ สามารถ อะไรได้ประโยชน์กับเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับสนใจพี่น้องประชาชน
แต่ว่าคล้ายๆว่า ยาตัวนี้นะคะถ้าเปรียบเทียบเป็นยานะ
ครับ
ยาตัวนี้มันคล้ายๆมีผลข้างเคียงหนักหน่อยไหมคะ
ก็มีอยู่บ้างครับแต่อันที่จริงแล้วผมคิดว่าผมยกตัวอย่างนะครับเช่นว่า กรณีที่มีการระเบิด ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งและมีประชาชนเสียชีวิตสมมติว่า
ค่ะ
4-5 คน
ค่ะ
แล้วอยู่หน้าบ้าน ของใครคนใดคนหนึ่ง เขาก็จะเชิญคนที่อยู่บ้านนั้นมาสอบถาม
อืม
นะครับ ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นผู้ต้องหาหรือกระทำความผิด
ค่ะ
เขาจะสอบถามว่าที่คุณอยู่มาทั้งวันเนี่ยคุณเห็นใครผ่านไปผ่านมาไหม
อืม
และตรงนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้รถคันนั้นผ่านไปเวลานี้คุณเห็นไหมอะไรเขาก็ถามไปอย่างนั้นก่อนนะครับ
อันนี้ใช้กฎอัยการศึกหรือพรกฉุกเฉินนะคะ
ใช้กฎอัยการศึกก่อนครับ
ค่ะ
ทีนี้ เนื่องจากว่ากฎอัยการศึกนี้สามารถจะ เชิญตัวมาได้ระยะเวลาสั้นนะครับและการที่จะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเพื่อเขาสบายใจและให้ข้อมูลเนี่ย
ค่ะ
มันก็อาจจะทำได้น้อยลง
กฎอัยการศึกได้กี่วันนะคะ
ก็จึง 7 วันนะครับก็จึงขยายมาสู่พรก.นะครับผมจะขออนุญาตให้ท่าน
7 วัน ค่ะซึ่งท่าน พลตำรวจโทพีระจะช่วยอธิบายใช่ไหมคะ
ธีระ อธิบายเรื่องครับเรื่องพรก.
คราวนี้มีคำถามแทรกนิดเดียวค่ะ มีคนตั้งคำถามเล่นๆนะคะว่าเอ๊ะตำรวจเราก็เข้มแข็งนะคะมีความจำเป็นถึงขนาดว่าต้องขอให้กำลังทหารหรือส่วนอื่นๆเข้ามาช่วยมาก ขนาดนี้หรือไม่อันนี้ให้ท่านตอบไปด้วยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับสำหรับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของพรกนะครับฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับพรกนี้เนี่ยก็คือกฎหมายหรือเป็นเครื่องมือของกลไกของรัฐ อันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าพรกเนี่ย มีเจตนารมณ์หรือวัตถุประสงค์เนี่ยเป็นกฎหมายในเชิงป้องกัน นะครับในเชิงป้องกันนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็มีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อที่จะ ให้เจ้าที่ของรัฐเนี่ยได้มีเวลาในการที่จะ